เอาละ ถึงเวลาแล้วทุกคน เรามา เพื่อจะมันกันให้เต็มที่
รัดเข็มขัดเลยเบบี
ไม่มี Stormtrooper ไม่มียานไทย ไม่มีคุกคามทางช้างเผือก
ดำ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 พลัมดำพลัม
สุดยอดวันหยุดไปเลย
หน้าร้อนใกล้จะจบและพวกเราก็ต้องแยกย้ายกันไป
นี่มันวันหยุดนะ พักผ่อน
สวัสดีนะ
นี่คุณเป็นใคร
โอบีวันเคโนบี
ผสมอะไรเอาไว้เนี่ย
พวกเรามาพักร้อนนะ
มันไม่ใช่พักร้อนแบบนั้นนะ
ถูถูไถๆเร็วเข้าและอย่าลืมที่ไหล่ข้าแดดมันเผาแล้ว
ไม่มีใครรู้ว่าช่วงเวลานั้นจะยาวนานแค่ไหน เจ้าต้องเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับมัน
คุณจะไปรู้อะไรเรื่องวันพักร้อน
โกจับบ้าโกจับบ้า
โกจับบ้าโกจับบ้า การเดินทางไม่ได้อยู่ที่จุดหมาย แต่เป็นระหว่างทาง
ซิงซิงซิงใครจะได้เป็นเจ้าแห่งหาดทรายนี้
เออเจ้าเหรอทุกคนเต้นลิมโบ้ได้ ตาใครต่อ
อย่าให้มือขาดชนะ ตระกูลเราโดนแบบนี้ประจำเลย
มันคือ มันคือ
ข้าไม่ยอมพูดหรอกนะ
มันคือของว่าง